Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กับมิกกี้เสียรถสวยครับ กับรถที่อยู่ด้านหน้าผมวันนี้เป็นโมเดลรถ Mercedes-Benz CLS 250D นะฮะก็ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ปีใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ความสำคัญของคันนี้นะฮะเคลือบแก้วกับเราแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะฮะไม่รวมกันเป็นคะแนนนะ เคลือบแก้วใหม่ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ลูกค้านะครับเลือกที่จะเคลือบแก้วใหม่นะครับ ได้รถใหม่เหมือนจะป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะฮะก่อนหน้านี้เท้าความเดิมก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับรถใหม่ป้ายแดง ครั้งที่ 2 ใช้ไปแล้วประมาณ 3 ปี แล้วมาเคลือบใหม่ครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็หายไปอีกประมาณ 3 ปีมั้งแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นะครับทำสีมารอบคันเกิดจากการเคลมนะครับเขาก็เคลมแบบปกติไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าเลือกที่จะเคลือบแก้วใหม่ใน step ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับอัลฟากราฟีนนะฮะตัวนี้จะมีความแข็งและมีความใสเงามากขึ้นนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง mega shield นะครับที่ออกแบบมาให้เราได้ใช้กับรถสีขาวและมีความเงาฉ่ำมากขึ้นอย่างที่จะเห็นนี้ ในกล้องอาจจะดูไม่เงาเท่าไหร่ แต่ถ้าออกไปดูข้างนอกหรือว่าแสงน้อยๆ คันนี้จะมีความเงาฉ่ำมากๆเลยนะครับ step อัลฟากราฟีนตัวนี้จะมีความแข็งมากกว่าเซรามิกหลายเท่าตัวนะครับ แล้วก็มีความเงาลื่นกว่านะครับสำหรับท่านลูกค้านะครับที่เคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับ ใน step ใดก็ตามนะครับ กลับมาเคลือบอีกครั้งในเวลาที่ประกันหมด หรือระยะเวลาผ่านไป 2-3 ปี จะได้รับสิทธิ์ในการเคลือบแก้วเพียงครึ่งราคาเท่านั้นกับรถคันเดิมนะฮะ คันนี้เป็นคันเดิมนะครับ กับลูกค้าคนเดิมเลย <coughs> คันนี้เคลือบไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง คันนี้ ดีสุดๆ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่จะบอกว่าเคลือบแก้วแล้วดียังไง ตัวสีรถนะครับ ไม่มีความเหลืองตัวเนี้ย ปกตินะครับหลายๆคนจะบอกว่าสีมันเหลืองตอนนี้ไม่เหลืองนะครับ ที่เห็นว่าเหลืองเนี่ยเกิดจากไฟสีเหลืองนะครับ แต่ในกล้องนี่สวยขาวมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะเคลือบแก้วนะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวมาได้นะครับ การดูแลรักษารถมีอีกหลายวิธีนะครับ ที่ได้ให้ท่านเลือกนะครับ นอกจากเคลือบแก้วแล้วมาติดฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์มหน้ากระจก หรือว่าจะเปลี่ยนสีรถแต่ต้องทำตามขั้นตอนขั้นดูแลการรักษาอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามรถจะออกมาดีอย่างที่ท่านเห็นหลังตอนนี้ วันนี้มิกกี้เสียรถสวย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ